เมื่อมายุ19 พรรษาถ้วยไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลชายแดนไทยพม่าค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมก่อนวันที่จะสร้างเสาธงนะคะ ก็ทำเพื่อเป็นสมบัติของแผ่นดินนะคะนำโดยป้าหมูของพวกเรานะคะ ได้รวมตัวกันมาเพื่อสร้างเสาธงเพื่อมอบให้เป็นสมบัติของแผ่นดินไทยค่ะ ซึ่งในฐานะที่หนูเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากเลย ก็อยากจะทำความดีเพื่อพ่อหลวงของเราค่ะ
เป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ65 ปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา คนคิดแนวทางพระราชดำริตลอดการครองราชอันยืนยาวในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวล้นเกล้าชาวไทยมีพระองค์ท่านพระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครค่ำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน
ได้
ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย
มันยิ่งใหญ่อะ
และได้ มอบเสาธงชาติเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินด้วยแล้วก็
สามารถที่จะ ทำได้ก็ภูมิใจ
เพื่อถวาย
แล้วก็คุณอนุวัฒน์เนี่ยนะฮะก็จะได้ทำหน้าที่ ต่อไป นะครับ เพื่อที่จะเป็นการมอบ เสาธงต้นนี้ให้กับฐานปฏิบัติการนะฮะกองร้อยที่3นะครับผมฐานปฏิบัติการบ้านนอแลนะฮะ นะครับผมแล้วก็เรียนเชิญ ร้อยเอกไพโรจน์นะครับผม พรหมตรุษนะฮะเรียนเชิญครับ นะฮะ นะครับ ให้สองคนคุยกันเลย
เรียน ร้อยเอกไพโรจน์ พรหมตรุ ผู้บังคับกองร้อยทหารม้าที่3และประชาชนทุกหมู่เหล่า ข้าพเจ้า นายอนุวัฒน์ คำคำ ในฐานะตัวแทนกล่าวมอบเสาธงชาติไทย ของพระครูบาเจ้าเทืองนาถสีโล พร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์ พระครูบาเจ้าเทืองนาถสีโล เจ้าอาวาสวัดบ้านเด่น อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ และประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างมีความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บูรพกษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ได้มีความเสียสละ ปกป้องรักษาแผ่นดินไทยผืนนี้ไว้ ให้ลูกหลาน ประชาชนชาวไทย ดูแลปกครอง เปี่ยมล้นด้วยทศพิธราชธรรม อันนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง สงบสุขแก่ประชาราษฎร์โดยมิเลือกชั้นวรรณะ ศาสนา และชาติพันธุ์ พระคุณอันไพศาลนี้ ข้าพเจ้าและคนไทยทุกหมู่เหล่า ได้รับทราบเป็นที่ประจักษ์ ยากที่จะตอบแทนได้หมด ดังนั้น เพื่อเป็นการแสดงออก ในสำนึก จึงได้จัดทำโครงการ สร้างเสาธงชาติไทย เพื่อประกาศถิ่นแว่นแคว้นแผ่นดินไทย ให้ลูกหลานได้สำนึกและจดจำ และที่ผ่านมา ได้ดำเนินการจัดสร้างเสาธงชาติ และได้มอบ ให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ไปแล้วจำนวน 8 ลำดับ เสาธงชาติต้นนี้ เป็นลำดับที่ 9 เป็นเสาธงแห่งมหามงคล ทดแทนเสาธงชาติเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม ไปตามกาลเวลา และพร้อมทั้งเฉลิมฉลองพระชนมายุครบ 86 พรรษา ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีอีกประการหนึ่ง และโครงการสร้างเสาธงชาติเพื่อมอบเป็นสมบัติของแผ่นดินนี้ จะยังคงดำเนินการต่อไป ตามสถานการณ์และเวลาที่เหมาะสม สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณ ผู้บังคับกองร้อยทหารม้าที่ 3 ณ ฐานปฏิบัติการบ้านนอแร จังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้โอกาสมีการจัดสร้างเสาธงชาติไทยไว้ ณ ที่แห่งนี้เพื่อเป็นการแสดงออก ถึงเจตนาอันดีงามของประสบนิกรทุกคน บัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลยิ่งแล้ว ข้าพเจ้าในฐานะตัวแทนกล่าวมอบเสาธงชาติไทยของพระครูบาเจ้าเทืองนาถสีโล พร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์ และประชาชนชาวไทยทุ่งภูเหล่า ขอมอบเสาธงชาติไทยมหามงคลต้นนี้ไว้ ณ ฐานปฏิบัติการบ้านนอแล ดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นสมบัติของแผ่นดินประเทศไทยตลอดไป ขอขอบคุณครับ
ครับผมต่อจากนี้ไปนะฮะก็เรียนเชิญนะครับผมทั้ง นะฮะผู้บังคับบัญชาผู้บังคับกองร้อยผ่านมาที่3โดย ร้อยเอกไพโรจน์นะครับผมแล้วก็คุณอนุวัฒน์อ่ำคำนะเชิญตรงด้านนู้นเลยนะครับ
ลำดับต่อไปก็จะ เรียนเชิญ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมร้องเพลงชาติด้วยกันณที่แห่งนี้นะครับ ครับขอเรียนเชิญครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับความระเดือชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วย รักสา ไทยรักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาด เอกราชจะ ไทยคงที่ สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติไทย เฉลิมประเทศไทยทวีไทยโย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามนินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน